เอาละครับทุกคนมาต่อจากคลิปที่แล้วที่เฮาเล่นอยู่ตรงนี้ครับทุกคนอ่า และเฮาก็อยู่ณพื้นที่แคมป์แห่งหนึ่งครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เฮาทำความสะอาดมาทั้งหมดสองสถานที่ สถานที่แรกคือเก้าอีเลฟเว่นนะครับทุกคนอ่าเป็นร้านสะดวกซื้อเฮาก็ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและร้านที่สองครับเป็นร้านอาหารดินเนอร์เฮาก็ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะร้านอาหารร้านที่สองนี่แหละ เจอดีมากๆเลยพ้อสัตว์ประหลาดน่ากลัวน่ากลัวตัวหนึ่งครับกำลังนั่งกินเนื้อเน่าอยู่เนาะแล้วก็มาไล่เฮาเออ แต่ว่าเฮารอดมาได้และสถานที่ที่สามที่เฮาเล่นแบบตัดจบไปก่อนนั่นน่ะเออ นี่ก็คือสถานที่แคมป์ที่ตั้งอยู่กลางป่าครับ ว้าว รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแคมป์หรือมันอาจจะเป็นบ้านคนครับผม เอาละครับทุกคนเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับ วัตถุประสงค์ของ map นี้นะครับเนาะเขาบอกว่าให้เข้า trailer ครับทุกคน ในครั้งนี้นะครับถ้าผม cast ปุ๊บคันมีเสียงสะท้อนอะไรก็ต้องขออภัยครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผมอยู่ในห้องใหม่นะเอออาจจะมีเสียงสะท้อนอยู่นิดหน่อยอุ้ยทุกคนเข้ามาบริเวณนี้ครับ ว้าว นี่เหรือสถานที่ที่เราจะให้มาทำความสะอาด ไอหัวหน้าบ๊อบที่จะมาให้เราทำความสะอาดบ้านก็ตรงนี้เหรออุ้ยลื่นกล้วยจะบ้า ใครเอากล้วยมาทิ้งตรงนี้เนี่ยอุ้ยไม่อยู่ละงั้นเปิดไปนะครับผม เปิดจะเจออะไรไหมเนี่ย โอ้โห ไม่เจออะไร เจอแต่โอ้โห บ้านหรือหรือรังนกเนี่ยรกมาก รู้สึกว่าสถานที่นี่น่ารังเกียจมากๆเลยครับผม อีดูสิ มีแต่ความเครอะ โอ้โห แต่ว่าต้องใช้เวลานานมากเลยนะกว่าจะเฮ็ดแล้ว เอาละมาฟ้าวเฮ็ดงานกันดีกว่าครับ เพื่อเงิน เงินนี่คือสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของเฮาอุ้ยหัวหน้าบ๊อบหัวหน้าบ๊อบจ้างมาเฮ็ดเฮาจ้างมาให้เฮาทำความสะอาด แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดไงเพราะว่าเฮาตกงาน <laughs> แม่นบ่ล่ะ เออ เอาละถึงแม้ว่าสองสถานที่เฮาก็ผ่านพ้นมาได้แล้ว ผมคิดว่าสถานที่นี้ ฮึ กำลังเฝ้าดู ฮะผู้ใดกำลังเฝ้าเบิ่งเฮาอ่ะ อุ้ยน่ากลัวทุกคน โอเคเฮารีบทำความสะอาดก่อนที่สิสายเกินไป เฮาต้องฟ้าวเฮ็ดงานนี้ให้มันแล้ว โอเค จุดนี้ก็บ่ทันทำความสะอาด จุดนี้ก็บ่ทันทำความสะอาดครับ อยู่สิอยู่โซนห้องนอน เอาจริงตู้เทรลเลอร์ครับ รู้สึกว่าสิมีความเป็นแบบกระทัดรัดนะทุกคนนะ เป็นบล็อกเป็นหมอเอ้ย นี่เป็นจริงไหม มีอะไรจริงหรือเปล่า What มีไฟมาเพียนพาไฟหลังอยู่ตรงนี้ครับผม อันนี้น่าจะเป็นห้องนอน ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำสุดท้ายฝั่งนี้ครับ รู้สึกว่ามันเขียนว่ามันอยู่ข้างนอกว่าซั่น แต่ว่าสิ่งที่บอกมาทั้งหมดคือผมบ่ได้สนใจตอนนี้ผมสนใจตู้เทรลเลอร์มากกว่าโคตรสวยอ่ะ <laughs> จะบ้า ต้องทำความสะอาดสิก็อ้าวเฮ้ย what ประตูเปิดไม่ได้ อ้าวชิบหายแล้วจะออกยังไงล่ะทีเนี้ย เอ้ยอ๋อตรงนี้ตรงนี้โอ้ยตกใจหมดเลย ดูนะฮะว่าถ้าเราทำความสะอาดตรงนี้เสร็จจะมีอะไร jump scare เราในห้องน้ำไหมฮะ มาดูกันจือโอ้โหนานมากรู้สึกว่าวงนี้จะวงใหญ่เหลือเกิน ชืบโอ้โหเสร็จสักที ออกได้ยังออกไม่ได้เหมือนเดิม วัตถุประสงค์เขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเขาบอกว่าคว้าเทียนแล้วออกไปข้างนอกมานะ เอ้ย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 เทียนอยู่ใส เทียนอยู่ใส เทียนอยู่ใส what เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนตอนนี้เขาบอกว่าให้หาเทียนมานะนำเทียนมา เทียนอยู่ใส ฉันหาเทียนอยู่บ่พอ โอ้ยตายละตายละ เทียนอยู่ในโถส้วมมีไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะมีนะทุกคนนะ นี่ไงเทียนโอ้ยเป็นงูงูตอด เอาล่ะจากนั้นครับเขาบอกว่าให้เข้าไปข้างนอกรู้สึกว่าเขาใส่ให้พิธีกรรมอย่างบางอย่างแสดงว่าสัตว์ประหลาดที่เขาเห็นน่ะอืม มันคงต้องเป็นแบบเอ่อซาตานอย่างแท้แน่นอนเขาต้องพยายามที่สิกำจัดมันหรือเปล่าอันนี้ผมก็บ่แน่ใจเอาละเขาลองเฮ็ดตามวัตถุประสงค์ของแมปแมปนี้กันดีกว่าครับ เปิดประตูครับผมยูฮูอ้าวแล้วเทียนเราหายไปไหนเนี่ย ไม่รู้อะแต่ที่รู้คือ เฮ้ยทุกคนเห็นแสงไฟตรงนั้นครับ โอ้ my god มีใครตามเรามาไหมเนี่ยไม่มีนะฮะ เอาละรู้สึกเห็นโอ้รถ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 นึกว่าแสงไฟ เออเออกระแสงไฟอะแหละแต่ว่าเขาว่าให้เขาเอาเทียนเข้าไปนี่บอกหรือเปล่าโอ้โหทุกคนพิธีกรรมซาตานยี่เลีย เชี่ย อะไรไม่รู้วางก่อนเลยจืบ โอ้ my god อะไรเนี่ย รู้สึกว่าเทียนเล่มนี้ที่เป็นการปลุกการปลุกสัตว์ประหลาดขึ้นมา ตัวเก่าตัวเดิมเพิ่มเติมคือเออ ฉันคือสัตว์ประหลาดยังไงล่ะ เจอกันอีกแล้วสินะหลอกเลยว่าสถานที่นี้แกไม่รอดแน่นอน
A few moments later.
อุ้ยอุ้ยทุกคนแลนแลนแลนโอ้โหจังหวะนี้มันมาแล้วมันมาแล้ว
เย้ยต้องรีบหนีหลังงานนี่โอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้ตัวใครตัวมันเอ่ยพลังน่องขาของฉันจงสถิตขึ้นมาณบัดนาวอุ้ยดูสิดูมันมันกระโดดพร้อมโอ้โหจังหวะนี้ไอ้อยู่กระยูผมมาอยู่แล้วคนหนึ่งต้องเฝ้าหนีครับผม โอ้โหจังหวะนี้ครับรู้สึกว่าสิมีวัตถุประสงค์โผล่ขึ้นมาเขาบอกว่าให้เอาชีวิตรอดจาก อ่าพิธีกรรมจนกว่าจะสิ้นสุดเวลา
เฮ้ยหลังจากแล่นหนีตัวว่างานมากครับทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้ห้องเมื่อยมากๆแล้วก็ต้องขอตัดจบนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเหนื่อยจริงมันแล่นแล้วแบบโอ้โห แบบน่ากลัวสยองขวัญครับ นี่คือจุด summon ครับผม จุด summon โตมันออกมา คือพิธีกรรม เฮ้ย รู้สึกว่าเทียนที่เฮานำมาปักไว้นี่น่าจะเป็นอ่าการอัญเชิญเอ่อการอัญเชิญตัวตนของมันออกมาครับผม อุ้ยน่ากลัว น่ากลัว เอาละวัตถุประสงค์เขาบอกว่าให้เฮากลับไปหมองรถครับ เฮ้ยกลับบ้านก็ดีเหมือนกัน งานจะได้จบจบๆตึ๊บ โอ้ my god จะได้กลับแล้ว ไปกันนะเว้ยโอ้โห ไม่อยู่แล้วแคมป์คนงานผีสิง ไปอาดลาด สองสัปดาห์ต่อมา หลังจากคืนนั้น ฉันไม่เคยเห็นปีศาจอีกเลย โอเคครับ ก็เป็นจะได้กันบ้างครับสำหรับ map การทำงานทำความสะอาดกะดึกของเฮาในครั้งนี้นะครับเนาะต้องบอกเลยว่าเป็น map ที่แบบน่ากลัวมากเลยครับในสถานที่แห่งนี้ผมยกให้สถานที่ที่สองก็คือร้านอาหารดินเนอร์ครับตอนจบที่เฮากำลังจะแล่นหนีขึ้นรถเนี่ยสัตว์ประหลาดที่รักกินเนื้อเน่าครับทุกคนมันแล่นไล่ตามเฮาโคตรรุนเลยเออสำหรับใครที่แบบมี Robux นะครับบ่ต้องห่วงเลยว่าสิต้องมาเริ่มต้นใหม่ซื้อ Robux ปุ๊บคือเกิดใหม่ตรงนั้นเลย แต่สำหรับผมแล้วผมตายแล้วก็ได้เริ่มเล่นใหม่นะครับแต่ว่าตอนนั้นผมบ่ได้อัดเออ โหยเป็นแบบที่แบบน่ากลัวมาก เป็นประมาณว่าเฮาเฮ็ดงานกะกลางคืนแล้วเฮาไปพ้อสัตว์ประหลาดนะครับทุกคนที่กำลังแบบอยู่ในร้านมาป้วนเปี้ยนประมาณนี้ครับทุกคนพ้อสิ่งแปลกๆและผลปรากฏว่าเอ่อสถานที่ที่สองเนี่ยมีตำรวจเขามาถามเฮาว่าเออคนในหมู่บ้านแถวนั้นน่ะหายไป หายตัวไปบ่ทันแบบบ่พ้อบ่พ้อคนน่ะเออประมาณนี้แบบหายตัวไปแบบปริศนา แล้วทีนี้พ้อเนื้อเน่าเนื้อแปลกๆประมาณนี้ครับ ผมคิดว่านะเนื้อแปลกที่ว่าเนี่ย ผมคิดว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นล่ะฆ่าคน ทุกคนในหมู่บ้านแห่งนั้นให้หายจากโลกนี้ไปก็คือมันกิน แล้วทีเนี้ยเราไปพ้อเนื้ออยู่ในห้องเอ่อในห้องสต็อกสินค้าของร้านอาหาร ผมคิดว่าเนื้อนั่นล่ะเป็นเนื้อผู้คนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ อืม ประมาณนี้เด้และสถานที่ที่สามครับ เป็นเหมือนแคมป์งานนะทุกคนนะ เป็นเหมือนแบบบ้านแบบ บ้านที่อยู่แบบจั่งใดวะเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าหยังว่าบ้านที่แบบอยู่ในคลังสินค้าเออ เป็นตู้คอนเทนเนอร์อะเออ อันเนี้ยผมพอสิทราบได้ว่าการที่เราเอาเทียนไปจุดเนี่ย เป็นการ summon โตสัตว์ประหลาดขึ้นมาไล่ฆ่าเราครับ แล้วก็เป็นการฆ่ามันในตัวแต่ว่าช็อตช็อตเนี่ยผมได้ตัดออกไปเพราะว่าระยะเวลาที่สัตว์ประหลาดมัน summon ขึ้นมาแล้วแล่นไล่เราเนี่ย มันมีทั้งหมดสี่ร้อยวินาทีซึ่งมันโดนมากๆผมก็เลยจะตัดจบไปครับ เออ ก็ถือว่าเป็น map ที่แบบน่ากลัว map หนึ่งนะทุกคนก็ลองมาเล่นเบิ่งครับเล่นได้ทั้งเบิดสี่คนหรือห้าคนนะครับเนาะก็และสามารถเล่นได้กับหมู่ได้พร้อมเออ มาลองลุ้นแบบความแบบน่ากลัวน่ากลัวนำกันนะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไว้ส่ำนี้ก่อน คันไผมักคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยคันผมมี map น่ากลัวน่ากลัวหรือ map ม่วนๆในเกม Roblox หรือเกมอื่นๆก็แล้วแต่นะครับเนาะก็สิมาอัดให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะครับเนาะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย